ใช่ปะ หรือว่ากด
ให้เริ่มอัด
กด
วิดีโอ
กดถ่ายได้เลยกดถ่าย
ถ้าจะเลิกอัดก็กดถ่ายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
กดหยุด
ทำอะไรได้ต้องทำงานจริงไม่ทำงานจริงแน่นะ
เราหล่ออยู่แล้วไม่เป็นไร ตัวเอาไปลงเว็บไปให้คนทั้งทั่วโลกเห็นเลยอะ
เหมือนง่าย
เอาไว้ให้ใครดู เหมือนง่ายไงแต่ทำไม่ได้ไง
ให้ดินดู
ทำมาเป็น10 ปีก็จะง่ายอยู่
หนูอาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้นะแบบทำครั้งแรก
แป๊บซื้อแบบนี้ป่ะที่ไปใส่ต้นไม้อะ
ฮะ
ได้
แป๊บซื้อแบบนี้ป่ะที่ไปใส่ต้นไม้อะ ใหญ่อย่างนี้ป่ะ
มันเป็นกระถางฉลุ
พลาสติกว่ะ เขามาลงลายทีหลังเหรอ
มันเป็นลายแม่พิมพ์อะนะ มันไม่ใช่ลายแกะ
นี่ไงเขาตอนนี้เขาพิมพ์
ไหน
เขาผ่านไปแล้วแหละ อ้าวฝ้ายมาทำเนี้ย ไม่ทันเลย
เราไม่ได้ถ่าย